ชื่อทีมเป็นรักแมวเดียรักใคร
ทีมโบเน่โฟเวอร์ค่ะ
ทีมช้าไปต่อย
ทีมเสี่ยวค่ะ ทีมคนแบกของเจเจค่ะ
แหวนเพื่อแข่ง
เพื่อนติดต่อให้ลงแข่งกับคนนี้ครับ
อยากลองสนามดูไม่เคยแข่งเหมือนกัน
ลองกดคู่กันมันก็โอเคครับก็เลยแหวนด้วยกันครับ
มิดฟินค่ะ
เป็นเพลงไวคู่เราทำได้ดีครับ
น้องเขากดเก่งอะครับ
พี่เขาเป็นคนน่ารักครับ
พี่เขาเพอได้ยาวมาก จี๊ดนิดนึง
ได้อยู่นะ จี๊ดนะเพื่อน
จี๊ดคุณแม่ตัวจี๊ดอยู่แล้ว
ไปกินหมูกระทะกันไหมคะ
ถ้าเจอเพลงไวก็เจอคู่ผมครับ
เต็มที่นะแม่
ประสบการณ์เท่านั้นที่จะพาคุณไปถึงฝันได้
ระวังให้ดีๆละกัน ไม่ถึงเราใช่ไหม
หมายถึงเราระวังให้ดีๆ
ระวังให้ดีๆไม่ศูนย์ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
สิบดวงขึ้นไปต่อเพลงครับ
ห้าสิบไหม
อยู่แล้ว
ร้อยไปเลย
ถ้ามันมีถึงร้อยก็ร้อยครับ
เอาห้าก่อนดีกว่า
ดีใจค่ะเข้ารอบแรกก็พอแล้ว ดีค่ะชอบกดแบบหลากหลายเพลงแข่งแบบออซองแบบนี้คุ้มค่าที่จะมาแข่ง
ดีใจครับผมก็ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆเลยครับผมเพราะว่าเล่นมานานแล้วครับผมว่ารักออดิชั่นมากครับผม
ความมั่นใจครับผม
นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับผมเวลากดก็โฟกัสให้เยอะๆครับ ถ้าสมมติว่ามีการแข่งขันประเภทคู่หรือว่าประเภทอื่นอีกก็จะอยู่ด้วยกันฮะสำหรับวันนี้ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วครับ